สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในพิธีไหว้ครูอาจารย์เล หมอดูเทวดานะครับ คนจอมหมังเวทแห่งเมืองพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยหรือมาดูกับพิธีกรรมของสำนักนี้กันนะครับ ก็ไปสำนักไหนนะครับ เราต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับ เพื่อที่จะถ่ายทำนะครับ เขาถึงจะให้เราถ่ายทำด้วยความเต็มใจนะครับ การขออนุญาตของถ่ายทำคลิปต่างๆนะครับ เป็นสิ่งที่คนทำ YouTube ต้องทำนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆเราจะไปขอถ่ายนะครับ เพราะบางทีเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเขาไม่อยากเผยแพร่ หรือเกรงว่าการเผยแพร่คลิปนั้น จะเป็นไปในทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพิธีแต่อยู่ตรงนี้อยู่ช่วงขั้นตอนการเตรียมพิธีกรรมกันอยู่นะครับ
ใช้คนตัว
นี่นะครับสำนักงานของอาจารย์เลก็ อยู่ก่อนถึง พระสมุทรเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหามาเจิมนะครับ
เดินขึ้นมาเลยครับเดินขึ้นมาเลย เดินเข้ามาข้างในเลย เดินขึ้นมาเลยเดิน
นี่นะครับ
ขึ้นแล้วถอยไปข้างหน้าข้างในครับเข้าไปก่อนเลยเข้าไปอยู่ข้างในเลย
นี่นะครับ
เขาบอกว่าให้เด็กๆไปข้างในแก่ๆอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเป็นลม
ไม่
ตามต้นมานี่ตามต้นมานี่เลยแหมทำไปหลังเดี๋ยวต่อยหน้า
นั่งไม่ได้
มานี่นี่
นะครับ
โอ้นี่รุ่นแรก
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เนี่ยรุ่นแรกแย้มแล้วเนี่ย
เข้าไปเลยครับเข้าไปแล้วนั่งลงด้วยอย่ายืน หาที่นั่ง นั่งลงได้ไหมลูก
นี่นะครับ บรรยากาศที่สำนัก ของอาจารย์เรนะครับ
เดี๋ยวดูปีนี้อาจจะไม่มีการแห่นะอาจารย์คำนวณแล้วนะ
นั่งไม่ได้เข่าไม่ดี
เพราะว่าเป็นงานไหว้ครูชนกันอาจารย์ใหญ่หลายคนไหว้ครูวันนี้เยอะมาก ฝั่งปากน้ำฤาษีหลงไปอยู่โน่นหมด มากับปู่ใหญ่5 คน
อ๋อไม่เป็นไรโปรยทาน โปรยทานเอา
เราจะโปรยทาน
แล้วก็เชิญลง
โปรยทานจุดเดียวโปรยทานแล้วก็
เชิญลง
เชิญลง แล้วก็ ลูกศิษย์เข้ามาครูเสร็จแล้วก็
อาจารย์เสริม ขยับไปข้างในเลย
เรียกเจิมลงเรียกครอบครัว
ไม่รู้ตำแหน่งเลย
เอาถุงดาวเรืองดาวเรืองที่ฉีกไว้
ก็เดินไปลูกศิษย์เดิน ข้างในไป เราดูคนอาจารย์เอกดูคำนวณคน
อ๋อหรือว่า รู้ละไม่ถ้าถุงโปรยทานอ่ะถุงดาวเรืองให้เดินไปรับมาคงฝรั่ง
ได้ มะสังอังคุอาปามจุปสัมปติชามิ พุทธสังมังคะลังโรเกมิมะอะอุภควารหัง ขอสิริมงคลขอความเป็นบารมีจงเกิดแก่ตัวท่าน ขอให้ท่านเป็นผู้มีอำนาจสัทธุโนพุทโธนะมะมาขอให้ท่านเป็นผู้มีบารมี ขอให้ท่านเป็นผู้เจริญ จงเป็นเสน่ห์เมตตาแก่ผู้คนทั้งหลาย มะอะอุเอหิฤรือจงเกิดบารมีแล้วลูกเอ้ย ปล่อยไป นั่นเองมา
ลุกยากเลยนะ เยอะไม่ มันมีจังหวะของมัน
จงมีแต่บารมีตลอดไปที่เจริญเอากราบพร้อมกันเลย ก้มลงเดี๋ยวก่อนหาวิธีตั้งท่ากราบก่อน นั่งกราบก่อนกราบทีเดียวเลย เพราะว่าเข้ามาแล้วไม่ต้องกราบอีกมัน
เจิมแล้วลงเลย
เจิมแล้วลงเลย เอาขอระลึกถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ทั้งหลายในงานไหว้ครูปีนี้ ขอสิริมงคลจงเกิดแก่ตัวพวกท่านขอให้ท่านเจริญด้วยการเงินการงาน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนก็
ทั้งอำนาจวาสนาบารมีก็ขอให้ท่านรุ่งเรืองร่ำรวยขอให้ท่านจงโชคดีขอให้งานปีนี้สำเร็จรุ่งเรืองไปดีๆขอให้ลูกศิษย์ทั้งหลายจงมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ปากศักดิ์สิทธิ์พูดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยขอให้ปีนี้ท่านดวงร้ายกลายเป็นดวงดีได้เงินได้งานได้บ้านได้รถหมดหนี้หมดสินสุขภาพดีให้ท่านป่วยตรงไหนขอให้ท่านหายขอให้ลูกศิษย์ฉันทั้งหลายจงมีอายุยืนและให้รวยรวยเป็นเศรษฐีตลอดไปเถิน
ผมอยู่ข้างบนกำลังเจิม ครับครับครับ
กราบ5 ครั้งนะครับกราบ5 ครั้ง
พุทธัง ธัมมัง สังฆัง
สังฆัง
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ไปลงเลย
เจิมแล้วก็เจิมลงไป
มีบารมี
นี่ไม่ต้อง เล็กเล็กไม่ต้องเล็ก เล็ก
มันแคบไงคนมันเยอะ
มีบารมีตลอดไปเลย
เล็ก วางอยู่ข้างหลังหนูอะ
มุมไปเจิมให้พ่อเจิมให้
จงมีบารมีจงมีทรัพย์มีสินมีทุกประการเถิด
เจิมเฉพาะคนเรียนวิชาลูกศิษย์
มีบารมีตลอดไป
เรียนไหม ที่มาถ้าเรียนก็คือ เรียนหรือยัง ขึ้นมา
จงมีบารมีตลอด
เป็นอาจารย์
เข้าออกไม่เข้าออกเข้าออกเข้าเข้า
เดี๋ยวให้อาจารย์ทั้งหลายเป็นคนคอยเจิมนะอาจารย์เสริมอาจารย์อะไรเนี่ย จงมีบารมีตลอดไปไม่ต้องกราบไปแล้วก็บอกคำเดียวกันนะไม่รู้เรื่องอะไร ทำไมชอบเบิ้ล
ชอบเบิ้ล
มีบารมีตลอดไป มีบารมีตลอดไปเออ มีบารมีตลอดไป
เหยียบคนอื่นเลย
มีบารมีตลอดไปลูกเอ้ย มีบารมีตลอดไปลูกเอ้ย มะอะอุเอหิฤรือจงเป็นผู้มีเงินทองกองมหาศาลเทิน มะอะอุเอหิฤรือจงมีบารมีมีแต่เงินตลอดไปเทินลูกเอ้ย เงย มะอะอุเอหิฤรือจงมีบารมีตลอดไปเทิน เล็กเตรียมสบงข้างบนมา มะอะอุเอหิฤรือจงมีบารมีตลอดไปเทิน
เล็กหันหน้ามา
มะอะอุเอหิฤรือจงมีบารมีตลอดไปเทิน อุเอหิฤรือมีบารมีตลอดไปเทินลูกเอ้ย มะอะอุเอหิฤรือจงมีบารมีมีแต่เงินตลอดไปเทินลูกเอ้ย มะอะอุเอหิฤรือจงรวยรวยตลอดไปเทิน
ทำไมผมถ่ายรูปไม่ได้
มะอะอุเอหิฤรือจงมีบารมีมีแต่เงินตลอดไปเทิน อะอุเอหิฤรือจงมีบารมีตลอดไปเทิน มะอะอุเอหิฤรือจงมีบารมีมีแต่เงินนะลูกเอ้ยรวยทำไมเยอะจังวะ โอ้ อันนี้ยังไงนี่ไม่ได้ลูกศิษย์เรียนวิชาอาคมแล้วมันเสลอไง มะอะอุฤรือเอหิมะมากูให้ผัวมึงกลับมาหามึงเร็วๆไวๆเถิด มาแน่ ถ้าไม่มาก็มาเอากับกูนะ กูรับเลี้ยงหมดช่วงนี้ กูรวยแล้ว มะอะอุเอหิฤรือจงรวยรวยตลอดไปเถิดลูกเอ้ย จงมีบารมีมีแต่เงินตลอดไปเถิดลูกเอ้ย อี มะอะอุเอหิฤรือจงมีบารมีรวยรวยตลอดไปเถิดลูกเอ้ย ไอเล็กน้ำมันมีกินไหมหมา เติมน้ำให้มันกินด้วย มะอะอุเอหิฤรือจงรวยรวยตลอดไปเถิดลูกเอ้ย มะอะอุเอหิพุทโธรวยรวยรวยตลอดไปเทินลูกเอ้ยไม่รวยโทรมานะร้อยละยี่ดอกลอย แต่ลูกศิษย์ในตำหนักนี้ไม่ตกไม่พร่องเลยมากันเยอะจริงๆดีดีดีอย่างนี้แหละศิษย์มีครูจะต้องรวยทุกคน แล้วกูจะไปให้อาจารย์อามลงกระเป๋าให้หน่อย อยากจะรวยมีเงิน ไอ้ สบงมาแล้วไอ้ตุ๊กขึ้นมาด้วยนะ มะอะอุเอหิ
เข็มกัดใครคนเอามา
จงมีบารมีรวยขึ้นตลอดไปเทินลูกเอ้ย
หรืออะไร เอาวางไปลูก
ไอ้โจรวยมากปีนี้ แต่ต้องหลังเมษานะ15ก่อน เดือนดับ มะอะอุเอหิพุทโธจงรวยรวยตลอดไปเทินลูกเอ้ย
อยู่ในกระปุกสีฟ้า กอไก่ก่อนแล้ว เขียนกอไก่
มะอะอุเอหิพุทโธจงรวยรวยตลอดไปเทินลูกเอ้ย
กอไก่
จงรวยรวยตลอดไปเทินลูกเอ้ย ใค
อืม
รนุ่งสบงเป็นบ้างวะ
กอไก่ก่อนเอ้ยหนึ่งสองหนึ่งสอง
ฮะ
พี่ดาวนะคะนุ่งสบงเป็นไหม
มะอะอุเอหิพุทโธจงมีบารมีมีแต่เงินตลอดไปเทินปีนี้รวย4 ปีเลยนะได้บ้านใหม่รถใหม่ มาไม่รวยมาก แฟนมาป่ะ มีแฟนแล้ว <laughs>
พอรู้แล้ว
มองไว้ก็พลาดหมดปีนี้ มะอะอุเอหิพุทโธจงมีบารมีมีเงินตลอดไปเทินลูกเอ้ยเจ้ามีแล้วกลับไปมีเลย มะอะอุเอหิพุทโธจงมีบารมีมีแต่เงินทองกองมหาศาลตลอดไปเทินลูกเอ้ย
เอาลงไปเข้าไป
ฮะจะลุกมาเอา
ร้อยเออ
เยอะมาหนึ่ง
เยอะไปลูกเยอะไป
มะอะอุเอหิพุทโธรวยรวยตลอดไปเทินลูกเอ้ย
ต่อไป
มา
อย่าเดี๋ยวอยู่ยาก
มีบารมีมีเยอะๆลูกเอ้ยรวยๆนะให้กูรักกูหลงมึงให้แต่เงินมึงนะ รวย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 อ่ะหน้าไม่เอาใครนะทิ่มด้วยเทียน
เจอก็ไม่รู้ยังปิดฝายังไม่แดงยังไม่แดง
มะอะอุเอหิพุทโธจงรวยรวยมีบารมีตลอดไปเทินลูกเอ้ย
เจ๊ก็ได้ไปก็ได้ไปเอาเลย เจ๊ก็ได้ไป
รวยรวยตลอดไปเทินลูกเอ้ย
อาจารย์ขอเจิมได้ไหม
ฮะ
ขอเจิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ มะ
นี่นะครับ
เอ
ไม่ไปสำนักไหนก็ต้องขอของดีสำนักนั้นนะครับ
รวยรวยลูกเอ้ยได้แต่เงินพ่อนะลูกนะ เลย มะ คือจงรวยรวยมีบารมีตลอดไปเถิดลูกเอ้ย
เรียบร้อย ครับมาครั้งแรกก็ต้องขอของดีเลยนะครับ
ครับ มะอะอุเอหิรุเรอุสวาสุมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม จงมีบารมีมีเงินมีงานมีชื่อเสียงเกรียงไกรมีแต่คนรักคนหลงจงรวยขึ้นจะมีได้โอเพียงเทิน
ครับวันนี้ผมมาถ่ายทอดเรื่องของอาจารย์เลนะครับ เป็นมาครั้งแรกนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ มะอะอุเอหิรุเรจงมีบารมีตลอดไปเทินลูกเอ้ย จงมีบารมีมีเงินทองตลอดไปเทินลูกเอ้ยรวยนะ
นี่นะครับ บรรยากาศก่อนพิธีกรรมไหว้ครูนะครับ อาจารย์เลก็จะเจิมให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดนะครับ
จงมีบารมีมีแต่เงินทองตลอดไปเทิน
ผมก็ ไม่ได้มั่วนิ่มนะครับก็มาร่วมพิธีกับเขาด้วยนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณอาจารย์เลนะครับ ที่เมตตานะครับ โอเค เริ่ม
สาธุวันนี้มางานไหว้ครูของอาจารย์เลคนเทวดา เป็นชาวเขมร แล้วท่านพูดเขมรเก่งมากเลยได้วิชา มาจากฝั่งเขมร แล้วตอนนี้มาดูดวงแก้ดวงต่างๆถ้าใครอยากจะมาหาอาจารย์เลคนเทวดาก็มาได้ที่ณที่นี้สำนักอยู่นี่พระสมุทรเจดีย์
ครับผม
วันนี้พ่อปูในฐานะ เป็นอาจารย์ด้วยกันในการก็มางานไหว้ครูในวันนี้นะสาธุสาธุจ้ะ
ขออาจารย์ด้วยครับ วันนี้เป็นมายังไงครับ
วันนี้ก็มางานของอาจารย์เลนะครับ เป็นงานไหว้ครู อาจารย์ก็เป็น ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เลอีกคนหนึ่งนะครับผมก็ ปีละครั้งครับมาจัด มาช่วยของท่านอาจารย์นะครับผม ก็คือ1 ปีมีครั้งเดียวครับผม อาจารย์เลคนเทวดาครับผม
อาจารย์เลคนเทวดา เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอีกสองท่านนะครับ เนนแอร์คนจอมขมังเวทยุค 4G
สวัสดีครับ
ว่าวันนี้มายังไงครับเนนแอร์
สวัสดีครับวันนี้มางานอาจารย์เลครับนะฮะคนเทวดาครับนะฮะ
ชื่อเสียงของอาจารย์เลเด่นด้านไหนอาจารย์เนนแอร์
ดูดวงชะตานะฮะดูดวงชะตา
ครับ ครับฉมังเรื่องดวงชะตา
ครับผม
ศาสตร์เขมรนะครับ
ครับผม
อาจารย์ต้นยังไงครับวันนี้
ความเจริญ
ครับ วันนี้ก็มางานจานเลคนเทวดาที่พระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็ขอให้คนมางานจานเลนะครับ แล้วก็ผู้ที่ได้ชมคลิปของ TraiThep นะครับเฮงดังปังรวยทุกท่านสไตล์จานต้นตีศูนย์ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายนอกกันนิดหน่อยนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศ การไหว้ครูของสำนักอาจารย์เลนะครับ ทางช่องก็ถือโอกาส เดินทางมาทำคลิปนะครับ เป็นคติความเชื่อของ คนของลูกศิษย์ลูกหานะครับ นี่นะครับ เชื่อแค่ไหนดูจำนวนลูกศิษย์เอาเองแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคลของสำนักอาจารย์เลนะครับ นี่นะครับ
อาจารย์เอกมาจ้างมาทำไม ให้มาบรรเลงสองสามเพลงนี้
นี่ บรรยากาศของลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมงานนะครับ
จ้างมาเสียเงินน่ะ
นี่นะครับ
ไปบอกมันฟรีมั่ง
เราก็ได้เจอคนที่ มีความเชื่อสายหมู่หลากหลายเลยนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามทางช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ฤาษียุคใหม่นะครับ คนที่มีความเชื่อด้านนี้นะครับ คือทำให้ดูนะครับไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับ สุดแล้วแต่ใครจะเชื่อแบบไหนนะครับ นะครับ ครับ ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามทางช่องนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ